ครับ
ค่ะแต่นะคะ ใครอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม girl gang กับ LEGO Friends กันบ้างเอ่ย
นี
วันนี้นะคะเราจะไปบุกเมือง
่
Heart Lake City ค่ะเมืองเล็กๆที่น่ารักนะคะ
ครับ
ที่รายล้อมไปด้วยแม่น้ำรูปหัวใจค่ะซึ่งเป็นที่มาของชื่อเมือง
<laughs> โอ้โฮ
Heart Lake City นั่นเองค่ะและที่นี่นะคะก็เป็นที่อยู่ของบรรดาห้าสาว
ครับ
girl gang ค่ะ จาก LEGO Friends
นี่ โอ้โฮอยากเห็นอะ
อ่ามีใครกันบ้างคะ
คือพี่อาร์มอยากเห็นก่อนว่า Heart Lake City คือหมายความว่าแม่น้ำแต่ละสายเนี่ยมันไหลมารวมกัน
ค่ะ ใช่เป็นรูปหัวใจค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นรูปหัวใจ
นี่ แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ
นี่เลยแบบนี้เลยน่ารักมาก
ก็เหมือนกับว่าเป็นเมืองที่ประกอบไปด้วยแบบว่าความรักความอบอุ่นนะครับของบ้านที่รายล้อม
ๆใช่ค่ะมิตรภาพ
มีเมืองด้วยนะ แล้วก็มีพื้นที่รู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ในการให้เด็กๆทั้งห้าคนนะครับ
นะ
หรือว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยไปตั้งแคมป์กันด้วย นี
อยาก่ไปอยู่อะค่ะพี่อาร์ม
โอ้โห การนี้น้องๆก็สามารถไปอยู่กับพวกเขากันได้เหมือนกันครับ ที่ Heart Lake City นั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีใครกันบ้างก็ต้องบอกก่อนว่าจะมีน้องๆนะครับ ทั้งห้าตัวละคร
ค่ะ
นะเป็นตัวแทนของน้องๆผู้หญิงกันใช่ไหมครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสาวน้อยตาโตนะครับ ผมสีน้ำตาลสว่างๆหน่อยรักการทดลองเป็นชีวิตจิตใจครับ โอลิเวียนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของตัวเลขแล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็โอลิเวียเนี่ยเขารีบทำทันที ผิดกับอีกหนึ่งคนครับ อย่างเอมม่าครับ สาวน้อยผมสั้นดำขลับนะครับ ที่รักการออกแบบอยากจะเป็นดีไซเนอร์ ถ้าเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เอมม่าจัดให้
ใช่ค่ะ ส่วนสเตฟานีนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักเหมือนลูกคุณหนูอย่างนี้ เธอชอบเข้าครัวทำอาหารมากๆเลย
นี่ บลอนดี้ ครับ
โดยเฉพาะเมนูเค้กนะคะ และยังมีแอนเดรียค่ะที่ชื่นชอบทั้งเต้น ทั้งร้อง ทั้งแต่งเพลงนะคะ ไม่มีใครสู้เธอได้เลยละค่ะ
ว้าว
ส่วนคนสุดท้ายก็คือมีอาค่ะ สาวน้อยใจอารีนะคะ ที่ชื่นชอบเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ ใครที่ชอบรังแกสัตว์เนี่ยต้องอยู่ห่างๆเธอไว้เลยนะคะ เธอจะโกรธมากๆค่ะ เธอรักสัตว์มากๆเลย
โอ้โห ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งห้านะครับ ก็เป็น character ของน้องๆผู้หญิง ซึ่งเหมือนกับว่าเขาก็มีความฝันที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่พวกเขาก็มีการใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
อ่า ใช่แล้วกับ Lego Friends นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีชุดเซตมาแนะนำให้ดูกันนะครับ มีสองเซตด้วยกันนะฮะ เป็นเซตใหญ่กับเซตขนาดย่อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เซตแรกของเราครับ นี่อยู่ตรงหน้าพี่อังพี่นัตตี้เลยครับ เซตใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ อ่ะ มาดูกันหน่อยดีกว่า
น่ารักมากๆ เย
ชุดเซต้นี้ครับ มีชื่อว่า Lego Summer Riding Camp นะครับ สุดพิเศษครับ เพราะว่ามีจำนวนชิ้น brick นะครับ มากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้นนะครับ
ค่ะ เยอะมากๆเลย
และ มีอะไรบ้างครับเนี่ย ก็จะมีส่วนของตัวนะครับ นี่ตัวเจ้าม้าใช่ไหมครับ นี่
ค่ะ
มีรถลากด้วย นี่นะฮะ น้องๆก็สามารถเล่นได้จริงๆเลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถแคมป์นะครับ ทางด้านขยับทางด้านซ้ายมือนิดนึง อ่า นี่มีเป็นรถแคมป์เลยนะครับ สวยมาก นี่นะครับ ปีนปีน อ่านี่
รถเขานี่สามารถลากของได้ด้วยนะคะพี่อาร์มนี่
ใช่แล้วด้านหลังก็มีที่ลากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีในส่วนของตัวเมืองจำลองครับ ซึ่งเราก็มีการจำลองบรรยากาศเหมือนกับเป็นบ้านของแต่ละคนนะ
มีเตียงด้วยค่ะพี่อาร์มน่ารักมาก
อ่ามีเตียงด้านบนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวบ้านเป็นอาคารนะครับ สวยๆที่เหมือนจริงเลยนะ เป็นลักษณะของฟาสาทนะครับ
ๆค่ะ
มีเจ้าม้านะครับ มาไว้ขี่ด้วย ซึ่งเด็กๆแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมมาช่วยกันทำ
ค่ะ
อ่ะ น่ารักมากเลยนะครับ ชุดเซตนี้นะฮะ
ค่ะ อื
อ่ากับ Lego Summer Riding Camp นั่นเองครับ เซตใหญ่นี้เลยนะครับอ้าวแล้วก็แน่นอนครับว่ามีเซตเล็กมาฝากกันอีกนี่
นี่เลยค่ะ
แนะนำกันหน่อย
นี่ก็คือ Lego Adventure Camper นะคะมีจำนวน
ครับ
brick ถึง สามร้อยเก้า ชิ้นเลยทีเดียวค่ะ
ว้าว
ยิ่งทำการผจญภัยในแคมป์แสนสนุกมีชีวิตชีวาเนี่ยยิ่งน่าค้นหาค่ะอ่า
อ่านะครับ มีตัวรถคันจิ๋วนะครับ แบบนู้นนะฮะ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
camping bus นะ ที่แบบว่าพาออกไปเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนของกิจกรรมต่างๆ เช่นนะครับ ตัวที่นั่งนะครับ ไปนั่ง camping กันมีจุดทำอาหารด้วย มีรถจักรยานด้านหลังเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะพี่อาร์มและที่สำคัญความพิเศษเนี่ยในรถนะคะพี่อาร์มเห็นว่าที่ขนของเนี่ยสามารถนะคะคือนัตตี้เคยเล่นค่ะเปิดรถปุ๊บอ่ะมันก็จะมีที่นั่งใช่ไหมคะสามารถเปิดที่นั่งได้อีกทีค่ะพี่อาร์มเพื่อมีของซ่อนอยู่ข้างในอ่า
อ่ะ อ๋อเหมือนกับ อ๋อ ซึ่งน้องก็สามารถนำมาเล่นร่วมกันได้เหมือนกันนะครับในแต่ละชุดไม่ว่าจะชุดใหญ่หรือชุดเล็กก็ตาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่ที่สามารถเก็บของได้เยอะมากเลย
เอาละครับอ่ะน้องจอยครับคำถาม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือ Where is the good place to go to have an adventure ไปผจญภัยที่ไหนกันดีครับ ไปไหนดี
ปอยนั่นแหละ
นั่นสิ ตอบเลยครับ น้องจอยตอบมา ไปไหนดีผจญภัยที่ไหนดี ถ้าไปน้ำตกก็ waterfall
ในป่าค่ะ
ในป่าก็คือ
ในป่า forest
forest ว้าว
เย
จ้ริงๆแล้วในป่าเมืองไทยนะมีอะไรที่หลายอย่างที่น่าผจญภัยนะ
ค่ะแต่ว่าถ้าจะไปนี่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะคะเพราะว่าอันตรายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงที่มีพิษหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราต้องระวัง
นะครับไม่ โอ้แน่นอนแน่นอนนะครับ อ่า ก่อนไปก็ต้องรู้จักวิธีการเอาตัวรอดในป่าก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะไม่งั้นไปแล้วก็ยังไม่ทันใช่ค่ะยังไม่ทันเข้าถึงกลางป่าเลยนะคะ
เออ หลงแน่นอน เอาเลยครับ รับไปเลยครับหนึ่งรางวัลกับเราครับ น้องจอยนี่
เย
นะครับพี่อาร์มให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังกล่องนี่ก็จะมีอธิบายเอาไว้นะครับว่าในชุดนี้
แอนเดรีย
มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่คือแอนเดรียและก็เพื่อนๆของพวกเขานั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเซตเหมือนกับสามารถนำมาเล่นด้วยกันได้นะครับกับ
ค่ะ
Lego Friends นั่นเองนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาแจกกันต่อครับ รับสายหลังไมค์ก็แล้วกันเนอะ
ค่ะ
หมายเลขเดิมเลยครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สอง ครับ ถามว่าอะไรดี
ถามว่า where is a good place to go to have adventure คิดว่าที่ไหนนะคะ เป็นสถานที่ที่น่าจะไปผจญภัยค่ะ
เออ นั่นสิครับ กดมาตอบกันละกันนะครับ วันนี้ชุดเบอร์เริ่มเลยนะฮะ ก็ต้องขอบคุณด้วยกับ
Lego Friends เย
Lego Friends ด้วยนะคร้ับ เอาล่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงก่อนเนาะ
ค่ะ ช่วงหน้าก็ยังมีสิ่งดีๆ มีกิจกรรมดีๆ มาฝากน้องๆ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ให้น้องๆ
โอ้มี
ไปชมการ์ตูนกันก่อนดีกว่าค่ะพี่อาร์ม
ได้เลยครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ รับรองมีพี่ใจดีคนเก่งมาหาเราด้วยครับ
ค่ะ